ว้าว สุดยอดปรารถนาอย่างหนึ่งของมวลมนุษยชาตินะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าได้คู่ครองที่นะฮะ สวยหล่อนะฮะผู้หญิงก็อยากจะได้
ค่ะ
อะไรแฟนหล่อใช่ไหมผู้ชายก็อยากจะได้แฟนสวยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นไงครับมันมีบอกไหมฮะ
มีค่ะ
เฮ้ย
เรื่องคู่ครอง นะคะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องสาธารณะค่ะคุณเก่ง
มันเป็นส่วนตัวครับ
ต้องดูมือซ้ายค่ะ
อ๋อถ้าเรื่องส่วนตัวของเรานี่ดูที่มือซ้ายนะฮะ
นะคะ ดูที่มือซ้าย
ครับ
เส้นคู่ครองนะคะที่บุคลิกดี จะต้องเป็นเส้นที่คมชัดและยาว
อ๋อ
นะคะอ่านว่าคู่ครอง
นี่ไหนฮะเส้นคู่ครองไหนฮะ
เส้นคู่ครองคือเส้นที่ใกล้เส้นชีวิตอันนี้เส้นชีวิตที่ใกล้เป็นเส้นแรก
อ๋อที่ใกล้เส้นชีวิตที่สุด
เป็นเส้นแรกนะคะ
ขนานไปกับเส้นชีวิต
ขนาดไปกับเส้นชีวิตอย่างนี้ถ้าเป็นสุภาพบุรุษหรือผู้ชายแหละถ้าได้เมียก็เมียสวย
อ๋อ โอ้ยาวใช่ไหมฮะ
ระดับนางงามเลย
โอ้ยาวอ๋ออย่างนี้มันบอกเลยใช่ไหมฮะ
นะ ค่ะสวยบุคลิกดี
อ๋อ
นะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้สามี
ครับ
นะคะที่บุคลิกผู้ชายเนี่ยบางทีไม่ได้หล่อมากมายแต่หุ่นนะคะการพูดการจาการวางตัวผู้หญิง ผู้ชายจะไปเอาหน้าสวยไม่ได้นะคะก็คือดูดีอ่ะมองดู smart ดูดีไปที่ไหนก็ในลักษณะผู้นำ
smart อ๋อ
นะคะก็เป็นอย่างเงี้ยคู่ครองถือว่าเป็นคู่ครองที่หล่อหรือสวย
ดูที่ความยาวของเส้น
ใช่อยู่ที่ความยาวของเส้นและก็ไม่ขาดตอน
ไม่ขาดด้วยนะฮะ
แต่บางคนบอกว่าอ้าวก็มือขวาล่ะมือขวาถ้าเผื่อเส้นนี้ขนานไปไม่ใช่คู่ครองหล่อเพราะว่ามือขวาเป็นเรื่องของนอกบ้าน
อ๋อ
ฉะนั้นจะเป็นการเส้นคนนี้บริหารงานเก่ง บริหารและวางแผนงานดี
อ๋อเส้นลักษณะเดียวกันแต่ว่าเป็นเส้นบริหารละ
อันนี้เป็นเส้นบริหารงาน มันแยกซ้ายแยกขวา
อ๋อแต่ถ้าสนใจเรื่องของคู่ครองนี่ก็คือ
ดูมือซ้าย
ดูที่มือซ้ายแล้วก็ถ้ามือซ้ายก็ยิ่งยาวยิ่งดี
ค่ะ ยาวคมชัด
แล้วถ้าสั้นจุดจูอ่ะ
ถ้าสั้นจุดจูก็หล่อน้อยไปตามจำนวนเส้น
อ๋อ
<laughs> เข้าใจใช่ไหมฮะ
เออ เราเรียงลำดับยังไงสั้นยาวนี่แบบว่าเรียงลำดับคนแรกก็คือ
คนแรกก็คนที่ติดเส้นชีวิตใช่ไหมจินถ้า
ใกล้ที่สุด ถ้าหลุดคนนี้
จุนจูก็แค่นี้ อยู่ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
ถ้ามันมีหลายเส้นน่ะ
มีหลายเส้นให้นับเส้นแรก
ให้นับเส้นแรก
เส้นแรกเป็นคนแรก
อ๋อแต่ถ้าหลุดจากคนแรกก็ไปเส้นสอง
ก็วางเส้นสอง
นะครับมันก็ซับซ้อนเล็กน้อยนะฮะ
ก็ไม่ได้ซับซ้อน
แต่ถ้าอยากจะรู้ลึกซึ้งเนี่ยฮะก็มาดูลายมือกับพี่พัชนีก็สิ้นเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ